To hey ku da ka ku je ina son ga musu ko da ku tashi kwana. Ah saba ka ba suke ka ga musu haka na ba.
ทุกคนอยู่ในความสงบ อาจารย์ดีใจมากที่ทุกคนวันนี้มาหาอาจารย์
Amma kada ka ga kaman godo godo jajaja kana ga kada ka zai fito mai zo suka ko kudu ka je su ka baka ma.
ถ้าใครมีความศรัทธาอาจารย์ก็เกินเชิญบริจาคทำบุญก็ด้านนู้นเลย
Inda kana so kamar kana ga kamar duk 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 kana ga ha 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 kana ga kamar kana ga ba.
ไอ้จึ๊กจึ๊กจึ๊กก็คือค่าน้ำไอ้ช็อตช็อตช็อตนี่คือค่าไฟ
Inda kana ga kamar ga kur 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 kana ga ka koshi kana ga kamar ko na sama.
ค่าข้าวของอาจารย์มื้อเที่ยง
Inda bayan wannan ne kaman godo kana kama ina so ko da zaman lafiya aka ko ke so kudi inda kudi kuke so aka ba sun ba kudi kuma ko sai. Ja ja ja.
อ้าวได้เวลาที่อาจารย์จะมาแล้ว
เอาเฮ้ย นี่เองไม่แปลที่มันพูดก่อนเหรอวะ
พวกมึงก็เดากันบ้างดิ
อ้าวแล้วอาจารย์อยู่ไหนอะ
อยู่ในนี่อาสม
เฮ้ย
ฟังเว้ย
ดูดิ
ศักดิ์สิทธิ์เว้ย
ตายแล้ว
ลูกเต็มองค์เว้ย
Ago da ni da kada kama kana suna tako.
จ้าเอ๋ เฮ้ยอาจารย์มาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์ก็สักกันสักไปเฮีย
อ๋
อ
อะไรอาจารย์ ตะปู ไม่เหนียวเหรอ
ไอ้ว่ามาทิ้งไว้ตรงนี้
สิดิ
อาจารย์มาแล้ว
เหยียบตะปูยังเลือดขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ยเรา เฮ้ยทุกคนอาจารย์มาแล้ว สวัสดีครับอาจารย์
กูไม่ใช่อาจารย์สอนหนังสือนะ เอาละทุกคนที่มาเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนอะไร
คือว่า
หยุดไม่ต้องพูดพรุ่งนี้จะไปสอบในร้อยจปรใช่ไหม
สอบอะไรครับผมไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้เรียนไปสอบได้ไง
คนแรกก็พลาดเลยข้อมูลไม่ดีอาจารย์คงจะเป็นพี่ชายอะสิ
พี่ชายที่ไหนผมลูกคนเดียวครับผมไม่มีพี่น้องพ่อแม่ผมตายหมดแล้ว
ไอ้นี่ปากดีดิ <laughs> นึกว่าอาจารย์ไม่ได้พูดกันแล้วกันนะทำไมหน้าเองเป็นอย่างนี้วะ
เอ้าทำไมล่ะอาจารย์
เหมือนมีเคราะห์นะ
เฮ้ยฮะผมมีเคราะห์เคราะห์กี่ทีครับ
ไอ้ นี่เสกหนังควายเข้าท้องเลยไหม
ผมล้อเล่นนะครับอาจารย์
มึงยังไม่มีเมียใช่ไหมเนี่ย
มีแล้วครับ
เฮ้ยตอนอายุ15 16ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ที่เที่ยวกะหรี่นี่เขาไม่เรียกเมียนะเว้ย
อันนั้นเขาไม่นับเหรอครับ
ไม่นับ
เอาทำไมนับก็ไม่มียังไม่มีครับ
เนี่ย เขาบอกเขาไม่ได้ว่าฉันเนี่ยเมียแก
นี่ จะบ้าเหรอกูจะเอามึงไปทำไมเอาไปทำหอกอะไรอีบ้า
เอาไปทำหอกก็ดีแล้ว
หอกไงครับ
ถ้าหอกเองใช้ไม่ได้หอกมันยังอยู่อีกดุ้น ชวนหัวชวนหัว
อาจารย์ครับงั้นช่วยผมถ้าผมมีคอร์สรู้เรื่องครับว่าผมมีคอร์สแล้วครับ
หน้าเองนี่ดำคล้ำมากเลย
เหรอครับ
เองรู้ไหม ผีแม่ไม้เนี่ย มันชอบผู้ชายที่มีความบริสุทธิ์ในตัว ถ้ามันได้ดื่มเลือดผู้ชายที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็มันจะมีชีวิตเป็นอมตะ
อมตะ
ใช่มันจะเป็นอมตะ เอาอย่างงี้
ครับ
เองเกิดวันอะไรวะ
อ๋อผมเกิดวันเชงเม้งครับ
ใช่ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เสาร์ครับ
เกิดวันเสาร์
ผมเกิดวันเสาร์ครับ
เดือนล่ะ
อ๋อเดือนเพ็ญครับ
สวยเย็น
เพ็ญอาราม
นภาแจ่มนวล
อาจารย์
เย็นชื่อดอยนะ นึกว่าตัวเองเป็นโกไข่ ปีล่ะ
อ๋อปีโป้
อย่าตลกอาจารย์ถามเรื่องจริง
เอาอะไรอะปียังไง
ชวดฉลูขานถอดมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอ
กุลครับโอ้ยเกือบไม่ทันแน่กุลครับ
ปีนี้42
42ไม่ใช่ฮะผม43
เราย่างหรือเปล่า
อ๋อย่างครับครับครับ
ระวังไว้ปีหน้า
ปีหน้าทำไมครับ
44
ผู้ใหญ่ช่วยฉันด้วยฉันจะ44ช่วยฉันด้วย
น่าตกใจตรงไหนวะ
อาจารย์บอกฉัน44ปีหน้า
ก็ถูกแล้วไง
44ถ้าเองยังไม่มีเมียแล้วก็ผีแม่ไม้มันเอาชีวิตมึงแน่
โอ้ยอาจารย์ครับอย่างนั้นอาจารย์ต้องช่วยผมเลยนะครับอาจารย์ช่วยผมด้วย
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลงหน้าทองให้
อ๋อลงฟรีเหรอครับ
จะบ้าเหรอการทำอะไรมันก็ต้องมีการลงทุน มันมีชุดเล็กกับชุดใหญ่
อ๋อชุดใหญ่เท่าไหร่ครับ
500
ชุดใหญ่500แล้วชุดเล็กอาจารย์
8,000
ว้ายอย่างนั้นผมเอาชุดใหญ่
<laughs> ชุดใหญ่หมด
อ้าว
เหลือแต่ชุดเล็ก
ก็บอกว่ามีแต่ชุดเล็กก็แล้วกัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาแว่นออก
อ๋อต้องลงนะครับ
ต้องลงของ หลับตาสนิทนะ อุ้ยเคาะหนักเลยด้วยเองเนี่ย
ครับอาจารย์
หน้าดำเชียว
ทีนี้ผู้หญิงก็ติดผมเลยใช่ไหมครับ
ใส่แว่นใส่แว่น
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
โอ้มึงนี่ทำยากมากของอยู่ในตัวเยอะไม่เชื่อหันหน้าไปให้เขาดูเนี่ยว่าหน้าดำจริงหรือเปล่า
อะไรตกใจอะไรกัน
หน้าดำปีเลยอะ
เหรอนี่ผู้ตายนี่ฉันไม่เคาะขนาดนี้เลย
ก็ฉันบอกแล้วว่าโดนของโดนของ
ผู้ใหญ่ช่วยฉันด้วยนะช่วยฉันด้วย
นะ
ตั้งจิตให้มั่นอ่ะรับน้ำมนต์ไป
ครับอาจารย์
โชคดีนะลูกโชคดีนะลูก ไป
โอ้
เอาละคิวต่อ นี่ถ้าจำไม่ผิด ผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
มานี่นิดนึงมานี่นิดนึงโอ้โห เอ้ผู้ใหญ่ในพักนี้หน้าตาคล้ำหมองเหลือเกินถามจริงๆอ่ะเมื่อคืนเนี่ยโดนของเมียใช่ไหม
เมียโดนของผมครับ
ใช่เหรอ นั่นของเมียเหรอนึกว่าอ่างเข้ามา เอาละ อนาคตเนี่ยนะอาจจะเป็นถึงประธานอบต แต่ว่ามันยังมีอะไรขัดๆอยู่รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีคนลอบปองร้ายอยู่นะ
มีเหรอครับอาจารย์
เดี๋ยวจะลงณหน้าทองให้เป็นสิริมงคล
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์
ไปประชุมที่อำเภอรับรองชื่อขึ้นเลยตำแหน่งได้แน่นอน
ฟรีใช่ไหมครับ
จะบ้าเหรอลงณหน้าทองมีฟรีที่ไหนกันมีชุดเล็กชุดใหญ่
ชุดใหญ่เท่าไหร่ครับ
ชุดใหญ่ 12,000
ชุดเล็ก
12,000
ทำไมราคาเท่ากันล่ะครับ
ราคาเท่ากันเปลี่ยนแต่แผ่นทอง เปียกอะไร หน้าผากมันจะไม่ติดแผ่นทองอยู่
โอ้โห ขี้ผึ้งเหรอเนี่ย
เอาละ แล้วจะเอาของขลังไหม
อะไรครับปลาดุกปลาช่อน
ไม่ใช่ของขลังเนี่ยอาจารย์จะให้ไว้ป้องกันตัว
อะไรอาจารย์
กุมารทองกับนางกวัก
โอ้ยดีเลยครับ สรรพคุณเป็นไงอ่ะ
สรรพคุณไม่ต้องพูดถึงเอากุมารทองไปดูก่อน กุมารทอง
โอ้ยนี่มันโดเรมอนครับอาจารย์
<laughs> ทุกคนมองก็ต้องเข้าใจว่านี่คือโดเรมอน
ครับ
แต่นี่คือกุมารทองของอาจารย์ที่ปลุกเสกไว้3 วัน 3 คืน และนี่คือ นางกวัก
โอ้ยใช่ที่ไหนอาจารย์นี่มันอุลตร้าแมน
จะบ้าแล้วอุลตร้าแมนที่ไหนนี่นางกวักเป็นโลโก้ของอาจารย์เองนี่สั่งทำจากญี่ปุ่นนะแล้วกลับมาปลุกเสกเสาห้า
โอ้สรรพคุณดีไหมครับอาจารย์
สรรพคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนของอาจารย์เนี่ยเป็นอบตอยู่เพชรบุรี
ครับ
วันแรกรับตำแหน่งใหม่เดินออกมาหน้าบ้านมือปืนขับมอเตอร์ไซค์มาจะยิงอบต กุมารทองมายืนเท้าเอวแบบนี้ บังร่างของอบตไว้มือปืนมองไม่เห็นขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไป <laughs> นางกวักกลัวน้อยหน้ากวักมือเรียกมือปืนกลับมายิงอบตตายคาที่ <laughs> เอาไปใช้
โอ้อาจารย์ครับผมเอาแค่กุมารทองนางกวักผมไม่เอาได้ไหมครับ
ไม่ได้ขายเป็นแพ็คคู่กัน เดี๋ยวลงทะเบียนไว้
ครับผมครับ
ไปดีมาก
อาจารย์
เฮ้ยโว้วันนี้เรารับแขกตั้งแต่ตี 5นี่กี่คนแล้ววะ
ก็ประมาณ80กว่าคนครับอาจารย์
80 กว่าคนอาจารย์ไม่ไหวแล้วเมื่อคืนทำพิธีทั้งคืนสู้กับผีแม่ไม้ เอาละทุกคน วันนี้อาจารย์ขอตัวก่อนกันแล้วกันนะ
อาจารย์ต้องขอพักผ่อนก่อนนะทุกคนอย่าว่ากันนะในช่วงที่อาจารย์พักผ่อนเนี่ยทุกคนใครอยากจะทำบุญก็ทำได้ทางด้านโน้น เพราะว่าผีแม่ไม้เรายังปราบไม่สิ้นใช่ไหมถ้าเงินเยอะผีก็ไปไว
เอาละ
ช่วยกันช่วยกัน
โชคดีทุกคนโชคดี
อาจารย์ขา
อย่าลืมนะ
ไป
โชคดี
อย่าลืมไปนะครับ
นี่จะจ่ายนะแบงค์พันนี่นะดูเลยนะ
ยอวดเหลือเกินอวดเหลือเกิน
ครับเฮงๆครับ
มา
ไม่แย่งกัน
มาเจ๊แดงมาเนี่ย
ผีแม่ไม้ให้หมดจากบ้านเราไป
มึงมาขอทำไมเนี่ย
เอาก็ร่วมบุญกันนะทำบุญร่วมกัน
ตัวไม่มีตังค์ไง
ไม่มีอะดิ
โอ้ตายแล้ว
ร่วมกัน
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่หมดเคราะห์สักทีนะทีนี้
ผีแม่ไม้จะไปแล้วผู้ใหญ่
สบายใจขึ้นว่ะ
รวย รวย ได้มีเงินไปเที่ยวโคโยตี้ต่อ
ชาวบ้านที่หลอกง่ายนะอาจารย์
ไอ้หน้าโง่ เฮ้ย
ครับ
เก็บกล่องนับเงิน
สบายจ้า
ฮัลโหล พิซซ่าเหรอ มาส่งที่อาสมด้วยนะ
ผมไม่กินพิซซ่า
พิซซ่า
ดีป่ะ
จานทั้งหมด150,000ครับ
150,000
ครับผม
ดีมาก
จานแบ่งเลยดิ
อะไรนะ
แบ่งเลย
จะรีบแบ่งไปไหนวะไอ้โว้
โอ้ผมไม่มีเงินกันเลย
ชาวบ้านที่นี่ยังต้องโง่ให้เราหลอกได้อีกเยอะ เดี๋ยวรวมทีเดียว700,000 800,000เดี๋ยวมึงไปเปิดธนาคารเลย
ฉลาดหลักแหลม
เอางี้วันนี้เอาไปติดตัวกันคนละนิดหน่อยก่อนแล้วกัน
ดีมากอาจารย์
เอาไป ผู้ใหญ่เอายังไม่กลับมาเลยมาทำไมเนี่ย
ที่ฉันย้อนกลับมาเนี่ยฉันเป็นห่วงอาจารย์อยากจะถามว่าเงินที่บริจาคปราบผีแม่ไม้เนี่ยจะเก็บไว้ไหนดี
อ้าวผู้ใหญ่พูดงี้ก็ไม่ไว้ใจพวกเราอะเด็ เงินเก็บไว้กับอาจารย์ปลอดภัยแล้วผู้ใหญ่
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันกลัวโจรมันจะมาดักปล้น
เอาอย่างนี้ละกันถ้าไม่วางใจก็เอาไปเก็บเองละกันไปเก็บเอง
เดี๋ยวโถก็ใจเย็นๆสิผู้ใหญ่ เงินทองทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเก็บไว้กับฉันคืนนี้ฉันไม่ได้นอนหรอกฉันจะต้องทำพิธีแล้วพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะออกเดินทางตั้งแต่ตี 5ไปซื้อของมาเพิ่ม ไม่ต้องกลัวโจร
ครับอาจารย์
เอ๊ะมองหน้าผู้ใหญ่เนี่ย
ไม่ครับ
อนาคตนี่อาจจะได้เป็นถึงรองรัฐมนตรีใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้ยอาจารย์งั้นผมลากลับก่อนครับ
โชคดีจ้ะรับรองนะเงินไว้ที่ฉันนะ เฮ้ย ไอ้โว้ไอ้โจอี้ ท่าทางพวกเราเนี่ยจะอยู่ที่นี่ได้ไม่อีกนานนะเว้ย
ใช่
ทำไมอาจารย์
ท่าทางพวกชาวบ้านมันเริ่มจะรู้ตัวกันแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้โจอี้
ครับอาจารย์
มึงเตรียมรถจัดรถไว้ให้เรียบร้อย
ได้ครับอาจารย์
คืนนี้เราจะเพ่นกันแล้วเว้ย <laughs> ไปสวยสุขใจตังกู ไปหารถก่อน
ได้
ค่อยเอา
ครับครับเดี๋ยว
ตรงนี้